เสียงกรี๊ดดังสนั่นขึ้นอีกครั้งตลอด สาม วัน ใน Fanta Playtime Presents Super Junior World Tour Super Show four in Bangkok งานนี้ Maxim Contact Lens ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ของเมืองไทย ที่จัดกัน สาม วัน สาม รอบให้ชาวเอลฟ์ได้มันกันเต็มที่ แถมยังเอาใจแฟนคลับทุกคน ด้วยกลุ่ม Cover Dance สุดเท่ ก่อนจะไปเจอกับ Super Junior ตัวจริง ภายในบริเวณบูธ Maxim Contact Lens ยังเอา Maxim Colors One Day มาแจกให้กับชาวเอลฟ์ครบทั้ง สี่ สีเลยด้วย แต่ไฮไลท์ในครั้งนี้ก็คือโปสเตอร์ Limited Edition พร้อมลายเซ็นของแท้จากลี DONGHAE พรีเซนเตอร์ของ Maxim Contact Lens ที่ชาวเอลฟ์จ้องอยากจะเป็นเจ้าของกันทุกคน ถึงเวลาที่เสียงกรี๊ดจะดังไปทั่วทั้งฮอลล์เพราะทั้ง เก้า หนุ่ม Super Junior กำลังมาแล้ว คอนเสิร์ตและกิจกรรมมันๆแบบนี้ยังมีให้แฟนตัวจริงกันอีกเพียบ แค่คลิกไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช maximcontactlens และอย่าลืมเตรียมดวงตาให้สวยวิ้งอยู่เสมอล่ะ